วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีจัง ไปเดินเล่นกันดีกว่าไป อ้าว เจอเจ้าไดโนเสาร์นอนอยู่นี่ เจ้าเป็นอะไร
ช่วยด้วยข้าหิวมากเลยไม่มีแรงเดินไปไหนแล้ว
อ้าว งั้นเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปหา กินอาหารดีกว่า เจ้าขึ้นหลังข้าไหวไหม
ข้าจะพยายามอึบ อึบขอบใจมากนะอึบ
เอามาขึ้นหลังข้าเดี๋ยวข้าจะพาไปกิน โอ้ไปกัน โอ้เจอแล้วตอนนี้สัตว์เต็มเลย เราไปกินสัตว์กันเลยดีกว่า ไป เดี๋ยวไปกิน อ๋อ กิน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  กิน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  อ๋อตรงนี้มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยไปกินไข่ไดโนเสาร์กันเร็วกินกันเร็ว กิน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 
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยดีจังเลยเอ้ยข้ามีแรงแล้ว